อ้อหนู หนูแบบว่า วันนั้น ที่หนูไลฟ์ใช่ไหมคะ แล้วก็ เอ่ม อาจจะดูสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้ไปนิดนึง ก็เลย มีคุณพี่ท่านหนึ่ง ทักไปหาผู้จัดการจีน่าแล้วก็บอกว่า น้องไม่เรียบร้อย <laughs> อืม ทุกคนชอบจีน่าแบบไหนอะชอบแบบ ให้จีน่าเป็นแบบนี้ หรือว่าให้จีน่าแบบ นิ่งๆ จีน่าก็แบบเข้าใจปะ นานๆมาไลฟ์ทีก็อยากจะคุยกันแบบ ให้เป็นกันเองที่สุด เขาไม่เข้าใจอะ เขาไม่เข้าใจจีน่า ใช่ไหม เขาบอกหนูตลกเกินไปอ่ะ แบบ ขายขำอ่ะ เขาบอกหนูอย่างเงี้ย ขายขำ เขาบอกว่าน้องเป็นนางเอกนะ อย่าขายขำ หนูก็ขอขำบ้างเถอะ <gasps> ใช่ไหมแม่ แม่ยังบอกเลยชอบแบบที่จีน่าเป็น จีน่าไม่อยากให้แบบการไลฟ์ในแต่ละครั้งมันดูแบบเกรงแบบ เนาะ บอกไม่ถูกเหมือนกัน ถ้าจีน่ามาไลฟ์แล้วก็แบบสวัสดีค่ะ เอ่อ วันนี้จีน่ามาไลฟ์นะคะ แล้วก็มา คุยกับพี่ๆทุกคนครับ แล้วก็ ทุกคนสบายดีไหมคะ อืม อะไรอย่างเงี้ย ชอบเหรอแบบเนี้ย หนูว่ามันคุยไม่เห็นสนุกเลย การไลฟ์มันก็จะดูน่าเบื่อ เราก็เป็นในแบบของเราอะเนาะ เพราะหนูรู้สึกว่า ตอนหนูไลฟ์หนูก็ ไม่ได้ไป ไม่ไป ไม่ได้ไปพูดอะไรหรือทำอะไรไม่ดี หรือเขาติดลุกในละคร สวัสดีค่ะ ทนายปลายฝนเองนะคะ <laughs> จีน่าก็มีนะแบบขายสวยบ้างอะไรอย่างเงี้ย ตอนทำงานทุกคนก็เห็นอยู่ว่าจีน่าเป็นแบบไหน ถูกไหมคะ เบื้องหลังการทำงานก็ จีน่าก็ไม่ได้ขายขำตลอดเวลา ถูกปะ จีน่าก็ทำงานแล้วก็เป็นตัวเองด้วย แล้วก็มีกาลเทศะ ไม่ได้ ไม่ได้ขายขำแล้วก็นิสัยเสีย ถูกไหม จริงๆจีน่าไม่ได้แบบ ไม่ได้นอยนะที่แบบคุณพี่เขาเขาทักไปหาผู้จัดการจีน่า แต่ว่าจีน่าแค่รู้สึกว่าแบบ เออ จีน่าก็รู้สึกว่าการมาไลฟ์แต่ละครั้งก็อยากจะให้มันดูเป็นกันเองอะ ไม่ได้แบบ ไม่อยากให้ทุกคนรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย จีน่าเข้าถึงยากจังอะไรอย่างเงี้ย ถูกไหม เพราะจีน่ารู้สึกว่ามันอาจจะเป็น character ของแต่ละคน จีน่าอาจจะแบบ ก็ ก็ตามวัยอะเนาะ ก็จีน่าเพิ่งจะยี่สิบเอ็ด ก็ไม่แปลกที่จะแบบ บองบองบ้าบ้าบอบออะไรแบบเนี้ยใช่ไหม จีน่าก็อยากให้แบบการไลฟ์มันเหมือนการแบบมาคุยมาเมาท์มอยกับแบบพี่ๆเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยเออหนูเอียงกล้องทำไมไม่รู้เมื่อกี้หนูเสียบสายชาร์จไง ขอโทษค่ะที่นอนกล้อง <laughs> เราก็เป็นตัวของเราเอง แล้วก็ทำให้มันถูกกาลเทศะแค่นั้นแหละ จีน่าว่า เนาะ